ใสกิ้งเลยครับเคสซัมซุงตัวเนี้ยที่พิเศษคือมันกันกระแทกครับนี่ให้ดูครับมี 2 สีและคราวที่แล้วรีวิวสีนี้ไปครับสีดำตอนนี้มาใหม่สีเหลืองคือเคสใสมันจะไม่ค่อยกันกระแทกครับแต่ว่าดูตัวนี้ดิครับเขามีดีไซน์ด้านในเป็นยางมานี่ครบทั้ง 4 มุมเลยครับเป็นยางเสริมกันกระแทกมาทำให้เวลาเราใส่เคสไปครับนอกจากเราจะโชว์สีตัวเครื่องสวยๆของเราได้แล้วเนี่ยเรายังอุ่นใจครับเพราะมีขอบเสริมยางกันกระแทกมาให้ครับสบายใจ จุดหนึ่งที่เรารู้กันนะครับบอกไปก่อนครับเคสใสเนี่ยต้องทำความสะอาดดีๆนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะมีฝุ่นเข้าไปแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยสวย อีกจุดหนึ่งครับเคสใสครับด้านหลังเวลาเกิดรอยเนี่ยมันจะเห็นง่ายครับดูไม่ค่อยสวย ตัวเนี้ยเขาทำเสริมตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับจะมีจุดตรงนี้เสริมขึ้นมาครับเพื่อให้เวลาเราวางไปกับโต๊ะครับด้านหลังจะไม่ไปโดนกับโต๊ะโดยตรง และเกิดรอยขีดข่วนอันนี้ดีครับเขาคิดมาให้แล้ว จุดอื่นครับรูเสียบชาร์จรูปากกา S Pen เนี่ยเว้นมาดีครับใช้งานง่าย รวมไปถึงตรงปุ่มด้านข้างตรงนี้ครับก็สามารถที่จะกดใช้งานได้ง่ายครับไม่แข็งขอบหน้ายกสูงเหนือหน้าจอครับส่วนข้างหลังเนี่ยก็มี bracket ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับกันเลนส์กล้องได้และสามารถที่จะกางออกมาวางเป็นแนวนอนแบบนี้ดูหนังดูซีรีส์ได้เลยครับไม่ต้องหาอะไรมาพิงวงแหวนด้านหลังก็สามารถที่จะใช้ชาร์จไร้สายได้ครับมันจะติด bracket นิดนึงครับต้องเอียงแต่ว่าสามารถใช้ได้ครับแล้วก็ติดแน่นหนึบเลยครับอ่ะเป็นเคสใสสำหรับคนที่ชอบการโชว์สีตัวเครื่องครับและปกป้องได้ตัวเครื่องเลยเพราะว่ากันกระแทกมารอบเลยครับมีหลายสีให้เลือกครับซีรีส์ S ซีรีส์ A ครับพิกัดเนี่ยผมแปะไว้แล้วตรงนี้ครับลองเลือกดูนะเดี๋ยวสีจะหมดเอาครับไปรีบจัดเลย